ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ 9 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีที่ห้องแกนบอลรูมนะครับ โรงแรมแกนไฮแอทเอราวัณกรุงเทพ ย้ำอีกสักครั้งนะครับ ใครที่สนใจงานสัมมนาดีๆแบบนี้ สามารถที่จะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ แล้วก็มาสำรองที่นั่งกันได้ก่อนเลยนะครับ รีบๆมาจองที่นั่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยใกล้ที่จะเต็มแล้วครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับต้องการที่จะหาแรงบันดาลใจครับ วันนี้มีหนึ่งสถานที่มาแนะนำกันนะครับกับ Metro Art ครับเป็น Art Space แห่งใหม่นะครับอยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดิน MRT พหลโยธิน เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ
ถ้าการเดินทางของคุณวันนี้ช่างแสนธรรมดาและไร้สีสันเราอยากให้คุณมาหาแรงบันดาลใจที่นี่ที่สถานีรถไฟฟ้า MRT พหลโยธินค่ะ Metro Art Art Space แห่งใหม่ใจกลางเมืองที่สถานีรถไฟ MRT พหลโยธินค่ะ ที่นี่คุณจะได้พบกับ Art Destination และ Art Community สำหรับคนที่มีใจรักงานศิลปะ ที่จะทำให้การเดินทางของคุณในสถานีรถไฟฟ้าจากนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ Metro Art แห่งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นที่รวบรวมศิลปะจากศิลปินทั่วโลกแล้วนะคะ พื้นที่แห่งนี้ค่ะยังเปิดโอกาสให้ศิลปินหน้าใหม่ ได้มีโอกาสมาแสดงผลงานของตนเองค่ะ รวมไปถึงศูนย์การเรียนรู้ทางศิลปะสำหรับผู้ที่มีความสนใจ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ ซึ่งไฮไลท์ที่นี่จะมีอะไรบ้างนั้น ในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับคุณวัฒนาสิทธิไวยทยาพรผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการงานพัฒนาเชิงพาณิชย์และสื่อสารองค์กร บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวัฒนาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ Metro Art Inspiring District แห่งนี้นะคะมีแรงบันดาลใจมาจากอะไร ซึ่งทราบว่ามีการต่อยอดมาจาก CSR ของทาง BEM อีกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ที่ผ่านมานะคะ BEM ก็มีกิจกรรมมากมายนะคะ ยุคที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด เราก็เลยมีกิจกรรมที่แจกหน้ากากให้ 1 ล้านชิ้นนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเราฉีดวัคซีนฟรีให้กับประชาชนทั่วไปกว่า 30,000 เข็ม เมื่อเปิดเมือง เราก็รู้สึกว่าความปลอดภัยมันยังต้องมาด้วย เราก็เลยมีกิจกรรมอีกหนึ่งอันก็คือแจกแอลกอฮอล์1ล้านชิ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังโครงการ Happy Journey with BEM นะคะ ก็เป็นการจัดท่องเที่ยวแบบ one day trip เราก็ยังอยากเห็นชุมชนสังคม แล้วก็สถาบันครอบครัวเนี่ยได้อยู่ร่วมกันได้สร้างสรรค์ผลงาน BEM ก็เลยจับมือกับรฟมททท แล้วก็ BMN นะคะในการปรับปรุงพื้นที่ MRT สถานีพหลโยธินแห่งนี้นะคะให้เป็น Art Destination แห่งใหม่ของคนกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นแหล่งรวมศิลปะ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของคนไทยและคนต่างชาติค่ะ
Metro Art แห่งนี้ค่ะถูกสร้างขึ้นในพื้นที่กว่า 1,000 ตารางเมตรที่สถานีรถไฟฟ้า MRT พหลโยธินค่ะอยากจะทราบว่าไฮไลท์เด็ดๆของที่นี่คืออะไรคะ
จริงๆ อยากจะบอกว่าไฮไลท์ของที่นี่ก็คือมันเป็นการแสดงศิลปะหลายแขนง แล้วก็เป็นศิลปะร่วมสมัยนะคะ
ค่ะ
มันมีตั้งแต่แบบคลาสสิกคือระดับรุ่นคุณพ่อคุณแม่เรานะคะ เป็นรูปภาพที่มูลค่าสูงนับล้านบาทนะคะ แล้วก็มีระดับ modern สไตล์ modern นะคะสำหรับเยาวชน ส่วนเด็กน้อยเราก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้นะคะ
ค่ะทุกเพศทุกวัยเลย
ทุกเพศทุกวัยเลย เราจะใช้พื้นที่ตลอดแนวทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่ง North และฝั่ง South พอเราขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะพบกับ sculpture ซึ่งเป็นผลงานศิลปะของศิลปินหน้าใหม่ส่วนฝั่ง South Wing เนี่ยเราก็จะมี art sticker wall wrap นะคะของศิลปิน ซึ่งยาวมาก 14 เมตร สามารถเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปได้อย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราจะมีห้อง Artista ของศิลปินนะคะ ซึ่งในห้องนี้ค่ะเราจะหมุนเวียนเปลี่ยนศิลปินทุก 3 เดือน เพื่อไม่ให้มันจำเจ รวมทั้งสติกเกอร์อะไรทั้งหมดเราก็จะเปลี่ยนใหม่ตามศิลปินทุกอย่าง
ค่ะ อัปเดตตลอดเลยค่ะ
อัปเดตตลอดค่ะ นอกจากห้อง Artista แล้วเนี่ยค่ะเรามี Art Learning Center ซึ่งอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของเรา เพราะว่าจะเป็นสถานที่ที่เราตอบแทนสังคม เราจัดเวิร์กช็อปเยาวชน แล้วก็ผู้ที่สนใจเนี่ยได้เข้ามาเรียนฟรีทุกวันพุธนะคะ
ค่ะ
ส่วนในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็จะมีหลักสูตรที่เป็นเหมือน master class แล้วเราก็จะได้ประกาศนียบัตร ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถเอาไปต่อยอดในเรื่องของศิลปะได้ หลักสูตรของเสาร์อาทิตย์เนี่ยทาง BEM ก็มีทุนมอบให้ กว่า 50 ทุนนะคะ โดยมาเรียนฟรี คืออยากจะเน้นว่าทุกอย่างก็คือไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วเราก็ยินดีที่จะตอบแทนให้กับสังคมค่ะ
เรียกได้ว่า Metro Art แห่งนี้นะคะเป็น destination ของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกมาเสพงานศิลป์และถือว่าเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยได้หรือไม่คะ
แน่นอนค่ะ เพราะว่านอกจากมีไฮไลท์ที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะพบว่าเราก็จะมีงานแสดงศิลปะของศิลปินระดับโลกนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
มูลค่าของภาพเนี่ย มูลค่านับล้านบาทเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมี IWS Shop นะคะ ซึ่งจะขายสินค้าเกี่ยวกับศิลปะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นระดับพรีเมียมนะคะใครอยากจะซื้อพู่กันดีๆ
ค่ะ
สักอันหนึ่งต้องมาตรงนี้นะคะ
มาดูตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ เราจะมีโซนที่เป็น Inspiring Space นะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่
ค่ะ
เรา จะมีสินค้าเราร่วมกับเบเนติกนะคะเราจะมีสินค้าไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
เพื่อมาให้ทุกคนเนี่ยได้สร้างสรรค์ผลงานในแบบฉบับของตัวเอง นอกจากนี้เราก็จะมี Art Market นะคะ Art Market นี่ก็จะเป็นที่ที่แบบ เป็นงาน craft แล้วก็เป็นเจ้าของที่เป็นเจ้าของผลงานเองที่มาแสดงผลงานในนี้ แล้วก็จำหน่ายแล้วก็อาจจะมีเวิร์กช็อปเล็กๆให้นะคะ ซึ่ง ในแต่ละวันเนี่ยค่ะจะมีประมาณ 60 กว่าร้าน ซึ่งตรงนี้เราให้ใช้พื้นที่ฟรีเลย เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสมาแสดงผลงานของตัวเองค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากให้คุณวัฒนาฝากถึงผู้ที่สนใจค่ะที่จะมาชมศิลปะที่ Metro Art แห่งนี้รวมไปถึงเยาวชนที่สนใจในศิลปะทุกแขนงค่ะ
ค่ะก็ BEM นะคะมีความตั้งใจแล้วก็อยากจะให้ Metro Art แห่งนี้นะคะเป็น Art Community นะคะเพื่อที่จะให้เป็นที่รวมของกลุ่มคนแล้วก็ทุกเพศทุกวัยนะคะเพื่อให้มาชื่นชมงานศิลปะของเรานะโดยอยากจะเน้นว่าฟรีทุกอย่างค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็ขอให้ดูรายละเอียดกิจกรรมได้ทาง Facebook นะคะ MRT Bangkok Metro แล้วก็ Facebook Metro Mall นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ Happy Journey with BEM ค่ะ
และนี่แหละค่ะ Metro Art สถานที่พื้นที่สร้างแรงบันดาลใจแห่งใหม่ค่ะที่ทาง BEM และ BMN ร่วมรังสรรค์และเนรมิตพื้นที่แห่งนี้ให้กับประชาชนมาร่วมใช้พื้นที่ร่วมกันที่สถานีรถไฟฟ้า MRT พหลโยธินค่ะและในวันนี้นะคะโอปอต้องขอขอบคุณคุณวัฒนาเป็นอย่างมากค่ะที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะและโอปอและทีมงานต้องขอลาทุกท่านไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
จังหวะการ